อาการใบไหม้แบบนี้จะแก้ได้ไหม เป็นคำถามยอดฮิตครับที่ถามตามกันมาเลยว่า ทุเรียนใบไหม้เนี่ยมันแก้ได้ไหมแก้ยังไง อันดับแรกเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์อาการก่อนนะครับว่า อาการใบไหม้เนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ มันก็จะมีสาเหตุของมันนะครับเอาไล่ตั้งแต่เลยครับ เราเริ่มปลูกทุเรียนเล็กเนี่ย สาเหตุหลักของใบไหม้นะครับ ทุเรียนเล็ก คือถ้าเป็นต้นเล็กมากปลูกแล้วก็ใส่ปุ๋ยไม่ถูกช่วง อาการไหม้ที่เกิดจากปุ๋ยนะครับ ก็คือมันจะออกอาการเลยไหม้ทั้งต้นนั่นแหละ มันจะไหม้คอใบเนี่ย แดงหมดเลยนะครับ อันนี้คือปุ๋ยมากเกินไป คือปุ๋ยมันเค็มนะใส่ปุ๋ยอาจจะ เร็วเกินไป คือยังไม่ถึง1 เดือนใส่ปุ๋ยแล้วหรือใส่เยอะเกินไปนะครับ เกิดได้ทุกช่วงนะใส่ปุ๋ยเยอะ ถามว่าแก้ยังไงถ้าเกิดจากปุ๋ยเนี่ย ก็บอกตรงๆว่ามันแก้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องรดน้ำรอดูอาการให้มันแทงยอดใหม่ ถ้าเกิดเขาออกยอดใหม่ก็ ค่อยบำรุงต่อ แต่ก็ใช้เวลานะครับ รอบใบหนึ่งก็3 เดือนอ่ะโดยประมาณก็5-6 เดือนนะครับ ถ้าเกิดต้นอาการไม่ดีก็แนะนำเปลี่ยนต้นใหม่เลยนะครับ อันที่2เกิดจาก สภาพดินหรือค่า pH ที่ไม่เหมาะสมนะครับ มันจะไหม้บริเวณปลายใบเล็กน้อยนะครับ พวกนี้แก้ยังไง แก้ง่ายครับตรงนี้ใช้ฮิวมิกนะครับ ปรับสภาพดินให้ค่า pH เหมาะสม ต้นเขากินปุ๋ยได้กินธาตุอาหารได้ค่า pH ดีใบใหม่ออกมาเนี่ยเขาจะหายไปเองนะครับ แต่นะครับใบเก่าที่มันไหม้แล้วเนี่ยคือมันแห้งแล้วมันแก้ไม่ได้มันไม่หายนะครับ ก็เดี๋ยวใบเขาจะแก่แล้วก็ร่วงไปนะครับสำหรับค่า pH ดินค่าสภาพดินที่ไม่เหมาะสม อันนี้คือสาเหตุที่2นะครับอ้าวทีนี้ เรื่องของเชื้อราตัวนี้สำคัญมากเป็นนะครับเป็นกันเยอะมาก อย่างทุเรียนเล็กเราปลูกเนี่ยคือทุเรียนนะมันจะมีเชื้อรามาติดมากันเยอะโดยอัตโนมัติเลยนะครับ มันเป็นเชื้อราสำหรับต้นพันธุ์ต้นทุเรียนเล็กเนี่ยที่มักจะเกิดบ่อยถ้าเราไม่มีการพ่นป้องกันและกำจัดทางใบนะครับ พวกนี้ใบก็จะแห้งเหมือนกันแต่ว่ามันจะไหม้ลามมาถึง ปลายด้านในนะครับ ก็ถ้าไหม้เยอะๆอย่างเงี้ยอาการประมาณเนี้ยเกิดจากเชื้อราเราก็ต้องพ่นทุก 7-10 วันนะครับ จะใช้เป็นยาเป็นชีวภาพชีวพันธุ์ก็แล้วแต่นะครับ อีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ใบไหม้สำหรับปีนี้ก็คือสภาพอากาศที่ร้อนตั้งแต่ช่วงหน้าแล้งนะครับ ก็จะเนี่ย ไหม้นะครับ แล้วก็ สำคัญเลยมีลักษณะของเชื้อราร่วมด้วย สังเกตงี้ครับ มันจะมีสปอร์ดำๆนะครับ บริเวณใบนะครับ พวกนี้เป็นพวกเชื้อราแอนแทรคโนสนะครับ เราถ้ายาก็ แมนโคเซบก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นตัวไหนก็แล้วแต่สะดวก เพราะว่าพวกนี้มันไม่ได้เข้าไปในท่อน้ำเลี้ยงนะครับ ส่วนไหม้อันที่3เกิดจากเรียกว่า sunburn หรืออากาศมันร้อน มันจะไหม้บริเวณตรงกลางใบ ถามว่าสาเหตุมันมาจากอะไร ใบเขาไม่แข็งแรงครับ เกิดได้คือทุเรียนเล็กทุเรียนใหญ่ ได้ผลได้ลูกก็ไหม้ได้เหมือนกันครับ คือเกิดจากกระบวนการอนุมูลอิสระ ก็คือเหมือนคนเราเป็นฝ้าเป็นกระนั่นแหละครับ ก็คือ แสงแดดนะครับ พอธาตุอาหารไม่ครบเขาก็เกิดกระบวนการที่เรียกว่าอนุมูลอิสระแล้วก็เกิดอาการไหม้เป็นบริเวณกลางๆใบ ก็พยายามให้ปุ๋ยทางใบนะครับ ให้ใบเขาแข็งแรงให้ครบไปก่อนนะครับ มันจะช่วยป้องกันได้นะครับ ก็สาเหตุประมาณนี้นะครับ ยิ่งหน้าฝนแบบนี้นะครับ ก็แนะนำเลย มันจะไหม้หรือไม่ไหม้เกิดอาการหรือไม่เกิดอาการพ่นกันไว้ก่อนนะครับพ่นปุ๋ยทางใบใส่ป้องกันเชื้อราด้วย ยาบนพื้นก็แมนโคเซบพวกนี้นะครับ หรือใครจะใช้ ชีวพันธุ์ไตโคก็ได้แต่ฉีดเดียวๆนะครับ หรือจะใช้ชีวภาพก็ฉีดพร้อมปุ๋ย ประมาณนี้ครับ รวบรวมอาการใบไหม้แล้วก็สาเหตุ แล้วก็วิธีการ แก้พื้นฐานนะครับถ้าไม่อยากให้มันเกิดอาการยังไง ก็อย่างที่ว่าพ่นปุ๋ยทางใบใส่ฮิวมิกไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า หลักๆเชื้อราจะเป็นตัวหลักในการใบไหม้ด้วยสำหรับทุเรียนเล็กครับ